D-DAY NEWS วันนี้ขอเสนอเรื่องย่อละครดวงตาที่สาม ชีวิตของตรีกาญจน์ นำแสดงโดยเจมส์ มาร์ วุ่นวายตั้งแต่เล็กจนโต จนเมื่อเขาย่างเข้าสู่วัยรุ่น หลวงพ่อวัดท่ากระดาน ก็เปิดตาที่สามให้กับเขา นับแต่นั้นมาเขาก็มักจะมองเห็นอะไรแปลกๆ ทั้งวิญญาณและเหตุการณ์บางอย่างล่วงหน้า มันเป็นความพิเศษที่เขาไม่อยากได้ เพราะเขาเป็นคนกลัวผี แต่นับว่าเป็นโชคดีที่ตรีกาญจน์มีเพื่อนซี้อย่างปุ้ม นำแสดงโดยนิษฐาจิระยั่งยืน ลูกสาวของพ่อสายสิญจน์ นำแสดงโดยวัชระปานเอี่ยม และแม่โสภี นำแสดงโดยท็อปดารณีนุช เจ้าของตำหนักร่างทรง เพื่อนต่างเพศที่สนิทชิดเชื้อกันมาตั้งแต่เด็ก ด้วยความที่ปุ้มเติบโตมาในตำหนักร่างทรง เธอจึงคุ้นชินกับเรื่องภูตผีวิญญาณเป็นอย่างดี ความสามารถในการเห็นผีวิญญาณของตรีกาญจน์นำเขาไปพบกับเรื่องราววุ่นวายมากมายจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด แต่ก็มีปุ้มที่คอยช่วยเหลือไม่เคยทิ้งเขาเลย ตรีกาญจน์เองก็เริ่มมองปุ้มและความรู้สึกก็เริ่มเปลี่ยนไป เพียงแต่ทั้งคู่ต่างเก็บงำเอาไว้ไม่ยอมเป็นฝ่ายเปิดเผยใจก่อน ตรีกาญจน์รวมความกล้ายอมให้ปุ้มพาไปตำหนักร่างทรงของครอบครัวเธอ ทำให้เขาได้รู้ว่ามีบางคนคอยติดตามเขาอยู่ และขัดขวางทุกครั้งที่เขามีความรัก เธอคนนั้นคือวารี นำแสดงโดยทาริกาอินสุวรรณ เจ้ากรรมนายเวรที่เคยเป็นเมียเก่าของเขาในอดีตชาติ ชีวิตเขาถึงมีแต่อุปสรรค แม้ตรีกาญจน์จะไม่เชื่อซะทีเดียว แต่พ่อแม่ของเขา พ่อเอก นำแสดงโดยธนงศักดิ์ สุภทรัพย์ และแม่พลอย นำแสดงโดยอริสราวงษ์ชาลี กลับเชื่อเป็นตุเป็นตะ และหาทางออกด้วยการพาเขาไปบวชพระ การบวชของตรีกาญจน์ทำให้ความสัมพันธ์ของตรีกาญจน์กับปุ้มที่กำลังเริ่มพัฒนา ต้องถอยหลังกลับไปตำแหน่งเดิมอีกครั้ง พอตรีกาญจน์ได้ศึกษาพระธรรมและปฏิบัติธรรมะอย่างเคร่งครัด เริ่มติดใจในรสพระธรรม ตรีกาญจน์เลยไม่ยอมสึกตามกำหนดเวลาที่ตั้งใจ ทั้งยังบอกกับทุกคนว่าอาจจะบวชตลอดชีวิต ปุ้มแอบเสียใจแต่ก็ต้องอนุโมทนาสาธุไปกับตรีกาญจน์ด้วย สายสิญจน์กับโสภี พ่อแม่ปุ้มไม่สบายใจที่ปุ้มยังแอบรักพระตรีกาญจน์อยู่ เลยจัดการจับคู่ให้กับวันชนะ นำแสดงโดยภาสกรเครือโสภณ ลูกชายกำนัน นำแสดงโดยศานติสันติเวชกุล บังคับให้แต่งงานกัน ปุ้มไม่ชอบวันชนะก็เลยหนีงานแต่งงาน แต่ที่สุดตรีกาญจน์ก็สึกออกมา ตรีกาญจน์ได้มาพบกับลุงชาญ นำแสดงโดยชาย ชาตโยดม ซึ่งเป็นคนมีวิชาอาคมอยู่บ้าง เป็นศาสตร์สายขาว ตรีกาญจน์ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของลุงชาญ และฝึกวิปัสสนาจนทำให้ตรีกาญจน์มีความสามารถที่จะสื่อสารกับวิญญาณได้ ลุงชาญได้กำชับเขาอย่างหนักแน่นว่าจะเจอเคราะห์หนักมากเมื่ออายุ ยี่สิบห้า อาจถึงขั้นเสียชีวิต แต่ถ้าโชคดีรอดตาย ชีวิตก็จะพบกับความสุขที่แท้จริง ตรีกาญเชื่อคำสั่งเสียของลุงชาญอย่างฝังจิตฝังใจ ตรีกาญตัดสินใจไปหาปุ้ม พอรู้ว่าปุ้มไปทำงานที่กรุงเทพ และไม่มีใครติดต่อได้ ตรีกาญก็ไม่ยอมแพ้ สามปีที่เหลือเขาจะต้องเจอปุ้มให้ได้ ตรีกาญเข้ากรุงเทพมาเพื่อตามหาปุ้ม พร้อมเงินติดตัวไม่มากนัก เขาได้งานเป็นพนักงานเสิร์ฟร้านอาหารญี่ปุ่น เพราะช่วยเหลือฮิเดโกะ นำแสดงโดยณปภาตันตระกูล เจ้าของร้านอาหารญี่ปุ่น จากความสามารถในการเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า งานในครัวทำให้ตรีกาญได้เรียนรู้การทำอาหารญี่ปุ่นกับเชฟโอ นำแสดงโดย วิทยา วสุไกรไพศาล เชฟของร้าน ซึ่งจะเป็นการต่อยอดอาชีพในอนาคตให้เขา และที่ร้านนี้เอง ตรีกาญได้รู้จักกับข้าวปั้น นำแสดงโดยณัฐพงษ์ชาติพงศ์ เด็กเสิร์ฟหนุ่มจอมกวน กับแวว นำแสดงโดยศรีพันธ์ชื่นชมบูรณ์ และมาวิน นำแสดงโดยปราโมทย์เทียนชัยเกิดศิลป์ สองพี่น้องญาติห่างๆของฮิเดโกะที่มาช่วยงานที่ร้าน หลังช่วยกันตามหาปุ้มแทบพลิกแผ่นดินก็ไม่เจอ อยู่ๆ ปุ้มก็มากินข้าวที่ร้านอาหาร หากแต่มากับเรืองฤทธิ์หรือท็อป นำแสดงโดยณัฐวัฒน์แก้วบัวสาย เจ้านายที่ทำงานด้วยกัน แต่ทันทีที่ปุ้มเจอตรีกาญ ปุ้มกลับบอกว่าไม่รู้จักตรีกาญ และเธอไม่ได้ชื่อปุ้ม แต่ชื่อปาริสา เป็นแฟนกับท็อป ความสัมพันธ์และความรักของตรีกาญและปุ้มจะไปต่ออย่างไร ติดตามชมละครดวงตาที่สาม ออกอากาศทุกวันจันทร์และอังคาร เวลา สองทุ่มยี่สิบนาทีทางช่องสามกดสามสิบสาม
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ครับ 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 ครับ